สวัสดีจ้าครับ วันนี้ตื่นแบบง่วงๆว่ะ แต่ว่ากูว่ากูนอนเยอะขึ้นนะ คือเมื่อคืนอ่ะประมาณเที่ยงคืนหน่อยๆอ่ะ ก็หลับแล้ว แต่ว่าไม่เข้าใจเหมือนกัน กูตื่นแปดโมงหรือว่ามันนอนเยอะไปวะ มันควรจะตื่นเร็วกว่านี้ป่ะ มันก็เลย กูง่วง ตื่นมาแล้วกูก็ง่วง นั่นแหละ แต่ประชุมเช้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็แล้วก็นั่งทำงานมีคุยงานกับพี่อยู่ พี่หนุ่มว่า อืม เรื่องโฟนี่ยังไงว่าจะต้องแก้อะไรตรงไหนหรือเปล่า หรือเช็คว่ามันถูกต้องหรือเปล่าอะไรเงี้ย อืม นั่นแหละครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลุกขึ้นไปทำงานต่อ น่าจะไปกินข้าวตอนบ่ายมั้ง เพราะว่า มันลงไปตอนนี้ก็กลัวคนเยอะอะไรเงี้ย ขี้เกียจ ชอบร้านป้าตอนแบบโล่งๆ ถ่ายสวยๆ อะไรเงี้ย สงบสงบ ชอบฟีลตอนที่ป้าทำกับข้าวแล้วควันมันขึ้นอะ เท่ดิ ถึงแม้จะแบบ มันจะดูแบบว่า ก็มันก็ทั่วไปปะวะ อาหารตามสั่ง สไตล์นั่นแหละ เออ ยังไม่ได้กินกาแฟเลย เพราะว่ากาแฟหมด ก็เลย อ่ะ ไม่กินแล้วกัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ง่วงมากเลย หรือว่ากูจะงีบซะหน่อย ให้มันจูนนิดนึงแล้วก็ ดีไหม ลองนอนพักสักแป๊บนึงแล้วกัน โอเค ไป นอนพัก เดี๋ยวไปทำงานต่อ อะไรวะเนี่ย กูรู้สวัสดิ์ขึ้นมาเพื่อกูจะนอนพักเนี่ยนะ เนี่ยเมื่อกี้นั่งพักดูไลฟ์ของอะไรวะ แมท music กับล็อกซ่าแต่ยังดูไม่จบนะ ก็นั่งดูไปเรื่อยๆเปื่อยๆก็พักผ่อนดี แล้วก็เดี๋ยวจะลงไปกินข้าวป้า วันนี้น่าจะกินกะเพราหมูสับ เพราะว่าเมื่อวานกะเพราเป็ดรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เฮ้ย แล้วเดี๋ยวจะต้องขึ้นมาทำงานอีกวันนี้แต่วันนี้กูรู้สึกว่ากูอยากพักผ่อนอย่างเลย กูยังไม่ได้นอนนะ ที่กูบอกกูจะไปนอนนะ กูก็เป็นไอ้เหี้ยโดนโทรเรียกไปคุยงานกำลังจะแบบล้มตัวแล้ว เฮ้ย นั่นแหละ ไปกินข้าวร้านป้าก่อน อ่า กล่องเมื่อกี้นะ ก็คืออันนี้ ก็คือแบบกูดูคนส่งก็รู้เลยว่า นี่คือของขวัญวันวาเลนไทน์ให้เพลินๆแต่เพลินๆอ่ะ ยังไม่รู้ เพราะว่าเพลินๆกว่าจะได้ก็คือพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นกูสามารถอัดคลิปได้ โดยที่เพลินๆก็ไม่รู้มา เราจะมาแกะกล่องเช็คของดูก่อน เพราะว่าถ้าให้เพลินทั้งแบบนี้เดี๋ยวไม่ได้เช็ค ไม่เคย ไม่ได้บอกพวกมึงอะเดไม่เคยบอกเลยว่ามันคืออะไรใช่ไหมล่ะ แล้วก็เพลินๆก็แบบไม่รู้ แล้วก็ไม่มีใครรู้เลยนอกจากกู ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น แต่พวกมึงเนี่ย ที่ดูอ่ะก็คือถือว่ารู้หลังเพลินๆเพราะว่าเพลินๆมาพรุ่งนี้ เห็นกล่องไหนดูดิ อุ้ยแกะไงวะอ๋อแกะออกเลย อุ้ย ขาวมากเลย ไม่ใช่ ไม่น่าเล่นไม่ไม่โอเคอู้ อุ้ยเห็นปะวะ เห็นปะ อุ้ยสวย แต่อันนี้เอาไว้ในเอาทิ้งถังขยะก่อน เอ้ย เขาน่ารักมากเลยอ่ะเขาทำมาน่ารักมากเลย อุ้ย นี่แหละนี่คือของขวัญของเพื่อนเพลิน เพราะฉะนั้นฉันจะไม่แกะ แล้วกันนะ ก็เช็คของประมาณนี้จริงๆมันก็สวยแล้วแหละ อืม อุ้ยมีการ์ดด้วยเนี่ยอ๋อเออเออกูต้องเขียนการ์ดกูลืมตัวลืมตัวเอางั้นเดี๋ยวขอตัวไปเขียนการ์ดก่อนนะโอเค กูตื่นตอนเย็นแล้วอ่ะคือไอ้เหี้ยวันนี้กูรู้สึกว่ากูเหนื่อยกับงานแล้วป่ะแล้วกูอยากนอนเพื่อข้ามเวลาไม่มาตอนเย็น คืองานอ่ะกูมาทำวันนี้เดี๋ยวทำวันนี้ตอนกลางคืนก็ได้อะไรเงี้ย แต่ว่ากูอยากข้ามกูอยากบ่นว่าหยุดแล้วอ่ะ กูก็เลยนอนแล้วกูก็เพิ่งมาตื่นเนี่ยไอ้เหี้ยนอนแต่กี่โมงว่าบ่ายสามบ่ายสองอะไรสักอย่างประมาณนั้นแหละแล้วก็ เพิ่งดูไอ้ประเด็นดราม่าเกี่ยวกับ Hogwarts Legacy อ่ะซึ่งกูก็แบบ what แบบ what นะคือ สำหรับกูนะการแบบสนับสนุนผลงานหรือไม่สนับสนุนผลงานเป็นเรื่องปัจเจกบุคคล แล้วแต่คนใครอยากซื้อก็ซื้อใครไม่อยากซื้อไม่ก็ไม่ต้องซื้อ แต่การเอาไอ้เรื่องสนับสนุนผลงานกับไอ้เรื่อง เขาเรียกว่าอะไรอะที่มึงไม่ชอบตัวบุคคลเขาอะ ของอย่าง เจ เค อย่างเงี้ยมารวมกันอะสำหรับกูว่าไม่โอเค ไม่โอเคไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นมึงปิดกั้นกูเข้าใจว่าเขาได้ตังค์ก็จริงแต่ว่า เลี่ยงทำไม ในเมื่อมึงยังใช้ตังค์ที่มีหน้ากษัตริย์หรือหน้าคนสำคัญของมึงอยู่นี่ ถูกปะ อันนี้แนวคิดกูนะไอ้เหี้ยแปลกแยกพวกเนี่ยแต่ว่านั่นแหละมึงจะเลี่ยงทำไม มึงหนีไม่ได้ คือถึงมึงยังไม่ชอบอ่ะเอาง่ายๆมึงยังไม่ชอบคนในธนบัตรมากเท่าไหร่ มึงก็ยังต้องใช้เขาแต่กูไม่ได้หมายความว่ากูชอบเขานะเข้าใจปะเราเลี่ยงไม่ได้เพราะฉะนั้น อะไรที่เราต้องใช้เราใช้ไปเถอะ ใช้ชีวิตแบบให้ง่ายหน่อยอ่ะเออเนอะ อ่ะอยู่กันแบบ happy กูไม่รู้ว่าเรื่องนี้กูจะตัดลงหรือเปล่านะเดี๋ยวค่อยคิดเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ว่านั่นแหละ แต่กูไม่ชอบการที่แบบมึงเดือดกับเรื่องที่อะไรก็ตามแล้วมาโบยโบยโบยอันนี้กูไม่โอเคกูไม่โอเค สำหรับกูนะแล้วถ้ากูยิ่งรู้ด้วยกูจะแบบเฮ้ยมึงโอเคปะเนี่ยกูอาจจะคุยแบบเฮ้ยมึงโอเคเปล่าถ้าเป็นคนสนิทกันนะนะ แต่ว่า ไม่มีเพื่อนกูก็ซื้อฮอกวอตส์กันแทบทุกคน เออแล้วก็เผลอๆไม่รู้เรื่องนี้กันด้วยมั้ง <laughs> ไอ้จัดเอ้ย เออแล้วก็เพลินๆอ่ะคิดว่าเพลินๆจะรู้ป่ะเรื่องของขวัญอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กูอ่ะตั้งใจว่ากูจะเซอร์ไพรส์โดยการที่บอกว่าเออ โดยการที่บอกว่าเฮ้ยเพลินไปหยิบกล่องอันนั้นให้หน่อยดิวางไว้ตรงนู้นเนี่ย เออเนี่ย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 มีของอ่ะ เนี่ยของเอามาใช้เนี่ยหยิบมาหน่อยหยิบไปหน่อยปุ๊บหยิบมาแล้วเพลินก็เงี้ยอะไรอ่ะเงี้ยอะไรอ่ะเงี้ยอะไรกูก็อันแน่เอาให้เพื่อนจะชอบเปล่าวะให้เพื่อนแกะไม่รู้แหละ นั่นแหละมีการ์ดข้างในด้วยเออขอบคุณมากเลยเพจที่เขาทำอันนี้ให้กูฝากไว้เลยคืออันนี้ แทนใจเขาดีมากเลย เขาดูแลดีมากเขาตั้งแต่เขาดาฟเขาส่งส่งแบบไอ้ไอ้นี่ให้ดูบ่อยมาก แล้วก็งานก็ค่อนข้างไวนะจริงสิบห้าวันหรือจำไม่ได้กูจำไม่ได้ว่ากูทักเขาไปช่วงไหนแล้วก็เงียบเงียบเดี๋ยวไว้เพิ่มแกะแล้วเดี๋ยวกูเปิดให้ดู เออลืมบอกมันเป็นการ์ดแบบ ไม่ใช่การ์ดสิมันเป็นกรอบรูปที่แบบตัดกระดาษอะนะประมาณนั้น ป่ะเดี๋ยวกูไปพักผ่อนก่อนแต่ว่ากูก็ยังอิ่มอยู่เลยเพราะว่ากูน่าจะนอนไปไง ยังไม่ย่อยเหรอหรือยังไงหรือย่อยแล้ว นั่นแหละขอตั้งสติก่อนขอนั่งดู YouTube ก่อนโอเค